จีนดำเนินมาตรการเสริมสร้างโครงสร้างพื้นฐานทางการแพทย์และสาธารณสุข เจ้าหน้าที่จากคณะกรรมการพัฒนาและปฏิรูปแห่งชาติจีนหรือ เอ็น ดี อาร์ ซี ได้แถลงข่าวเมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคมที่ผ่านมาว่า จีนได้เปิดตัวแผนใหม่เพื่อเสริมสร้างโครงสร้างพื้นฐานทางการแพทย์และสาธารณสุข โดยมีเป้าหมายเพื่อยกระดับการรักษาโรคทั่วไป และโรคที่พบบ่อยในสถานพยาบาลระดับปฐมภูมิให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
推动一百二十五个国家区域医疗中心
นายเจียงอี้ผู้อำนวยการสำนักงานวิจัยนโยบายของเอ็น ดี อาร์ซี
扎根基层，
กล่าวในงานแถลงข่าวที่กรุงปักกิ่งว่า
建设紧密型医联体和专科联盟，
แผนดังกล่าวมุ่งเน้นไปที่การพัฒนาศักยภาพด้านการวินิจฉัย
已累计开展了远程医疗服务
และการรักษาพยาบาลของสถาบันการแพทย์ระดับมณฑล
一百一十万例次。通过巡回的医疗。
เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการสุขภาพที่มีคุณภาพและครอบคลุมมากยิ่งขึ้น เจียงอี้กล่าวว่า จะใช้งบประมาณส่วนกลางอย่างมีประสิทธิภาพในการสนับสนุนสถาบันการแพทย์และสาธารณสุขระดับมณฑลประมาณ หกร้อย แห่ง เพื่อปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐาน พร้อมจัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์จำนวนกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รายการ เจียงอี้กล่าวย้ำว่า แผนดังกล่าวจะส่งเสริมการแพทย์แบบบูรณาการ โดยผลการตรวจของสถาบันการแพทย์ระดับตำบลจะสามารถใช้ร่วมกัน และเป็นที่ยอมรับร่วมกันกับผลวินิจฉัยจากโรงพยาบาลระดับมณฑลด้วย